Soaring back to my heartache, holding hands with the night, hopelessly hoping you to call. If we think about it, we think too much. Maybe we should talk about it, should be enough. But we'll never be enough for us if we not give up. Just say yes. 'Cause baby, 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 we're better than that. Maybe, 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 maybe it's as simple as that. If there's love and afterlife, hope we catch the same flight. If we think about it, we think too much. Maybe we should talk about it, should be enough. But we'll never be enough for us if we not give up. Think about it. And when I think about it, I think too much. I don't wanna talk about it, we talk enough. Yeah, I'd rather sing about it, 'cause I'm in love.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ลิก้าอยู่กับน้องออายค่ะ
ใช่แล้วกลับมาอีกครั้งนะคะ
ใช่เป็นยังไง
วนกลับมาหลายๆปีทุกๆปี
<laughs> เป็นยังไงวันนี้กลับมาถ่ายกับอมยิ้มทริปเราอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าวันนี้รู้สึกอบอุ่นเหมือนเคยนะคะ
จนร้อน
<laughs> อบอุ่นด้วยพี่ๆด้วยแล้วก็อากาศข้างนอกด้วย
อ่าฮะอ่าใช่แล้วก็คือแบบว่าสนุกมากอะไรอย่างนี้
สนุกมากสนุกมาก
อือหือแล้ววันนี้นะคะเราถ่าย3เซตด้วยกันไอชอบเซตไหนมากที่สุด
จริงๆไอก็แอบชอบเซตสุดท้ายอยู่ดีอะค่ะพี่ติก้าเพราะว่าเป็นบิกินี่เป็นตัวอายเนาะแล้วก็ถ่ายข้างนอกว่าสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆก็ชอบทุกชุด
อ่า ฮะ อ่าฮะ
เอาชุดตัวเองมาแต่ก็ใส่ชุดพี่ติก้าอยู่ดี
ใช่แล้วค่ะเอ๊ะมีความแอบงงเมื่อวานเราคุยกันแบบว่าเออมีชุดไหมอะไรเดี๋ยวน้องไอเอาชุดมาค่ะเอามาเสร็จ
แต่ก็เอาชุดพี่ติก้าอยู่ดี
แสดงว่าคือเป็นคนจัดชุดดีสวย
สวยค่ะต้องให้ตำแหน่งเลย
ใช่แล้วนะคะก็แบบว่าถ่ายกับอมยิ้มทิพย์ก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะชุดสวยทุกชุดนอกจากชุดสวยแล้วนางแบบคือต้องสวยด้วย
แน่นอนที่สุดค่ะ
อ่าฮะ และตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างคะ
จริงๆออยก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามออยก็จะรู้ว่าไอวิ่งเนาะแล้วก็ที่สำคัญออยเปิดบาร์ด้วยนะคะเป็นบาร์ค็อกเทลค่ะ
อ่า อุ๊ยตามไปอุดหนุนแล้วแจกแจกแจก
มาอุดหนุนได้เลยค่ะที่สีลมนะคะก็ You Know Where ค่ะที่สีลมคอมเพล็กซ์เลยใกล้ๆกันเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาขาที่เยาวราชค่ะชื่อร้านอ้ำยี่ค่ะ
เข้าไปติดตามน้องแล้วก็ไปอุดหนุนน้องได้เลยนะคะรับรองว่าเจ้าของสวยขนาดนี้ร้านจึงบอกว่า perfect แน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ
บอกเลยว่าเมาแน่นอน <laughs>
ใช่แล้วค่ะสายนี้ต้องห้ามพลาดอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็คือถ่ายกันสนุกมากรูปสวยมากเพราะว่านางแบบสวย
อืม
<laughs> ครับ
ไม่เถียงด้วยนะ <laughs>
ใช่ไม่ต้องเถียงเราต้องยอมรับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราสวย
เออ
เออถ้าใครพลาดทริปนี้ก็รอทริปต่อไปของน้องนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วนอกจากทริปออไอนะคะยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากนะคะใครอยากถ่ายรูปกับเราก็ทักมาได้เลยนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะคะเกิดว่าใครยังไม่ติดตามช่องนี้แล้วก็ยังไม่กด Subscribe ก็ Subscribe ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
They always see through them. That's why I am rich. Though I got no money, no, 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 no. I am rich. Isn't it funny, though, though, though? Today I can stand my ground, hold my breath.